สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาสปอยซีรีส์ Chicken Nugget ไก่ทอดคลุกซอส EP ที่9ถึง10 ค่ะ หลังจากตั้งท่าดอกไม้ไฟเสร็จ เจหน้าโหดขู่ออกมาฟู่ฟู่พอทุกคนอยู่ในอาการสงบ เอเลี่ยนขอเจรจาด้วยสันติ พวกมันมาเพื่อจะเอาเครื่องจักรกลับคืนเท่านั้น พวกมันเฉลยว่าเครื่องจักรนี้เป็นของตัวเอง ด็อกเตอร์เสนอให้จับเอเลี่ยนมัดไว้ แล้วค่อยเจรจาทีหลัง เอเลี่ยนเสนอว่าถ้าไม่เชื่อเขาจะใช้เครื่องนั่นให้ดู ที่พวกเขาทำไม่สำเร็จเพราะใช้ไม่เป็นต่างหาก หลังจากตามหาเครื่องจักรในแม่น้ำแล้วไม่เจอ พวกเขาก็ตามหาแม่น้ำสายอื่นๆ ที่เครื่องจักรจะถูกพัดไป ตอนนั้นพวกเขาท้อแท้มากๆ อยากจะกลับบ้านจนใจจะขาด แต่พวกเขาไม่ฟังและจะรบกันอย่างเดียว เอเลี่ยนใช้พลังจิตคุยกัน ว่าจะห้ามพวกเขายังไงดี มีเอเลี่ยนตัวหนึ่งออกไปเต้นท่าทางคล้ายๆกับ missile แล้วหันมาบอกกับเพื่อนว่า สิ่งที่มนุษย์กลัวที่สุดในโลกคือ missile เอเลี่ยนอีกตัวออกไปทำท่า missile ตอนที่มันระเบิด ส่วนเจหน้าโหดออกไปทำท่ากวางน้อย เพราะคิดว่ามันน่ากลัว เอเลี่ยนตัวสุดท้ายเต้นท่าทางของวง BTS มันบอกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่า BTS อีกแล้ว พอเต้นรวมกัน เหมือนพวกคนบ้ามารวมตัวกัน สุดท้ายทั้งคนและเอเลี่ยนในโรงนา ก็เข้าไปโจมตีกัน พระเอกเอาไม้ตบยุงไปตีใส่แมงเต่าทอง จนมันกระเด็นไปช็อตเอเลี่ยนที่ยืนอยู่ รับเคราะห์ไปเต็มๆ แมงเต่าทองแค้นจึงบินมาช็อตไฟฟ้าใส่พระเอกไม่ยั้ง ส่วนพ่อก็เอาไม้แทงปากหมาหุ่นยนต์ พระเอกโมโหมากจะเหยียบมันให้ตาย แต่ก็ไม่กล้าพอ หมาหุ่นยนต์โดนเสียบจนตูดมันระเบิดออกมา กลายเป็นดอกไม้ไฟเต็มโรงนา เอเลี่ยนตัวหนึ่งทนไม่ไหวใช้พลังยกด็อกเตอร์ลอยขึ้นไปบนฟ้า มันทนไม่ไหวแล้ว มันอยากจะกลับบ้าน แม้ต้องใช้แล้วผิดกฎของเผ่าพันธุ์มันก็ตาม เพื่อนรีบเตือนถ้านายโจมตีมนุษย์นายจะต้องอยู่ในดาวมืดมิดไปตลอดกาลนะ แต่มันไม่สนใจ เพราะเคยฆ่าคนตายมาแล้ว คนที่ว่าก็คือเถ้าแก่ร้านไก่ทอดนั่นเอง มันบอกว่าเครื่องในจะถูกใช้ จนเหลือพลังงานไม่มากแล้ว มันจะกลับไปก่อนและรับโทษเอง แล้วจะบอกพวกเขาให้ลงมาช่วยเพื่อนทีหลัง แต่พ่อไม่สนใจเครื่อง เครื่องมันใช้ได้แค่ครั้งเดียว ต้องช่วยลูกสาวเขาให้ได้ พระเอกกับพ่อพยายามขัดขวาง แต่ก็โดนพลังมันผลักปลิวตลอด แต่ยิ่งใช้พลังเท่าไหร่ ร่างกายมันก็ยิ่งอ่อนแรง เอเลี่ยนเสนอความคิดขึ้นมาว่า ให้เพื่อนพาไก่ทอดกลับดาวไปด้วย ไปเปลี่ยนร่างที่นู่น แล้วค่อยพากลับมาตอนมารับพวกเขา ใช้เวลาแค่วันเดียว แต่ว่าหนึ่งวันของดาวพวกเขาเท่ากับ 50 ปีของโลกมนุษย์ ตอนนี้เธอยังไม่ตาย แล้วเอเลี่ยนก็คิดถึงครอบครัวของตัวเองเหมือนกัน พวกมันอยากกลับบ้าน พวกเขาอยู่ด้วยกันมามากกว่า 200 ปีแล้ว แต่กว่านางเอกจะได้กลับ พ่อกับพระเอกคงตายจากโลกนี้ไปแล้ว หลานวิ่งออกมาเอาไก่ทอดขู่ ถ้าไม่ยอมบอกวิธีใช้จะทำลายไก่ทอดซะ แมงเต่าทองบินเข้ามายิงไฟฟ้าใส่หลาน พ่อรีบเข้าไปรับไก่ทอด ไม่ให้ตกลงพื้นทันพอดี ส่วนเต่าทองก็แตกและตายไป ด็อกเตอร์กับหลานโดนจับมัดไว้บนเตียง พ่อตัดสินใจให้เอเลี่ยนกลับดาว แล้วฝากลูกสาวไว้กับพวกมัน พ่อบอกลาลูกสาวทั้งน้ำตา หลายสิบปีผ่านไป พระเอกกลายเป็นนักร้องชื่อดัง ได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลก แฟนคลับเขามีล้นหลาม ผู้คนร่วมใจกันใส่สีเหลือง และเทคโนโลยีก็พัฒนาไปไกลมากๆ พระเอกคิดอะไรบางอย่างออก จึงรีบวิ่งออกไป ในตอนนั้นด็อกเตอร์ขอให้พาเขาไปด้วย พระเอกมัดมือมัดเท้า แล้วส่งด็อกเตอร์ไปด้วย ด็อกเตอร์ถามเอเลี่ยนว่าบิ๊กแบงได้เห็นบิ๊กแบงไหมครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไง เอเลี่ยนว่าเกิดจากค่าย YG ไงครับ ด็อกเตอร์ขำที่เขาเล่นมุกเป็นด้วย แล้วไม่ว่าด็อกเตอร์จะถามอะไร เอเลี่ยนก็บอกไม่ได้ พวกเขาขนเครื่องจักรไปไว้ในที่ที่ยานเคยลงจอด จากนั้นก็เริ่มเตรียมของกลับดาว พ่อส่งลูกสาวไปทั้งน้ำตา เอเลี่ยนเข้าไปในตู้แล้วทำการเปลี่ยนร่างตัวเอง ให้กลับไปเป็นแบบเดิม แล้วกลับขึ้นยานไปพร้อมกับเครื่องจักร หลังจากวันนั้น พ่อก็ให้เพื่อนมารับช่วงต่อแทน พ่อจะกลับไปใช้ชีวิตให้ดี เขาอยากรอวันที่จะได้เจอกับลูกสาวอีกครั้ง พวกเขาตัดสินใจไปกินเลี้ยงที่ร้านของเจ๊หน้าโหด พอสั่งไก่ทอดคลุกซอส ก็ไม่กล้ากินเลยสักชิ้น พระเอกพูดขึ้นมาว่า ท่านประธานขี้เทกับผู้สืบทอดหน้าด้าน บริษัทคงจะเจริญฮวบ เด็กวัยรุ่นเข้ามาทักทายเขาด้วยความตื่นเต้น พอถามชื่อวงเขาบอกว่ากางเกงเหลืองมั้ง ที่พระเอกวิ่งหน้าตั้งไป เพราะรีบไปหาคนคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งที่ถือไก่ทอดคลุกซอสอยู่ ย่าของเธอให้เอาไก่ทอดมาให้เขา แต่ย่าของเธอเพิ่งเสียไปเมื่อเดือนก่อน เด็กสาวคนนี้หน้าตาคล้ายนางเอกมากๆ พวกเขาแบ่งไก่ทอดกินกันคนละชิ้น ส่วนหลานผ่านไป 50 ปี หน้าเขาก็ยังเหมือนเดิม เรียกว่าเป็นความได้เปรียบที่หน้าแก่มาตั้งแต่เด็กๆ เขาหน้าแก่แบบนี้มาตั้ง 60 ปี ปัจจุบันหลานเป็นประธานบริษัทสารพัดเครื่องจักร เขามาเปิดตัวเครื่องจักรใหม่ ที่จะช่วยให้นอนหลับตามเวลาที่ต้องการ พระเอกถูกปลุกขึ้นมากลางดึก มีเอเลี่ยนมาหาเขา พร้อมกับไก่ทอดหนึ่งชิ้น เอเลี่ยนบอกว่า 250 ปีก่อนหลังจากพวกเขาติดอยู่บนโลก โลกสร้างอาวุธไว้เข่นฆ่ากัน กลายเป็นโลกที่ถูกแบนทำให้เครื่องจักรถูกยกเลิกหมด เหลือเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นที่เอเลี่ยนนั้นเอาไปด้วย มันต้องใช้เวลา1วันในการชาร์จพลังงาน ซึ่งหมายถึงอีก 50 ปี พระเอกคงไม่มีชีวิตถึงวันนั้น เอเลี่ยนช่วยเขาโดยการมอบเวลาที่เขาจะสามารถย้อนกลับไปได้ แต่แลกกับการที่ความทรงจำของเขาในตอนนี้ มันจะหายไปทั้งหมด แต่ชะตาของเขาจะยังเหมือนเดิม พ่อยังมีชีวิตอยู่ เขารอวันที่จะได้เจอหน้ากับลูกสาว เขาจะไม่ยอมตายง่ายๆแบบนี้ เขาถามเธอว่าอยู่ในไก่ทอดเป็นยังไงบ้าง อะไรเหนื่อยกว่ากันระหว่างเป็นไก่ทอด 5 ปี กับการเป็นมนุษย์ 50 ปี เธอว่าให้เขาเคารพเวลาที่ตัวเองอยู่มา เพราะเธอใช้เวลาสั้นมากเมื่อเทียบกับเขา ถึงช่วงเวลาสั้นๆนั้น เธอจะได้เห็นอะไรมากมายก็ตาม เธอได้เห็นความรักอันลึกซึ้งของพระเอกกับพ่อ แค่ปล่อยให้มันเป็นไปในทางของมันก็พอ ถึงจะเสียความทรงจำเธอก็เต็มใจ เขาตัดสินใจย้อนเวลากลับไป เธอเดินเข้ามาบริษัทพร้อมกับไก่ทอดคลุกซอส แล้วหนังก็ตัดจบไป ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ